ลองนึกภาพตามกันดูนะคะ ถ้าพรุ่งนี้เลยเราตัดสินใจหยุดทำงานทุกอย่าง หยุดแบบหยุดสนิทเลย สามสิบ วันเต็มๆ จะเกิดอะไรขึ้นกับเงินในบัญชีของเราคะ รายได้จะหายวับไปเลย กลายเป็นศูนย์หรือเปล่า หรือว่ามันยังมีอะไรบางอย่างที่ยังคงทำเงินให้เราอยู่เงียบๆ แม้ในวันที่เราไม่ได้ทำอะไรเลย
โห เป็นคำถามที่เหมือนเครื่องเอ็กซเรย์เลยนะครับเนี่ย คือมันส่องให้เห็นโครงสร้างการเงินจริง ๆ ของเราได้ทันทีเลย ว่าเสาหลักของบ้านเรายังเป็นแค่ตัวเราคนเดียวหรือเปล่าที่ต้องออกไปหาเงินทุกวัน หรือเราได้เริ่มสร้างเสาต้นอื่น ๆ ที่เรียกว่า ระบบหรือสินทรัพย์ขึ้นมาบ้างแล้ว
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือการเดินทางที่เราจะคุยกันวันนี้เลย จากจุดที่เราอาจจะเป็นแค่คนหาเงินที่เก่งมากนะ แต่ถ้าป่วยไปเดือนหนึ่งรายได้ก็คือศูนย์ เราจะเดินทางจากการเป็นคนหาเงิน ไปสู่การเป็นสถาปนิกที่ออกแบบรายได้ของตัวเองได้ยังไง
ครับ ซึ่งผมว่ามันคือการเดินทางที่สำคัญที่สุดในยุคนี้เลย เพราะความมั่นคงในโลกที่มันผันผวนแบบเนี้ยมันได้ไม่ไม่ได้วัดกันที่ว่าใครหาเงินเก่งกว่ากันนะ แต่มันวัดกันที่ว่าโครงสร้างรายได้ของใครแข็งแรงกว่ากันสำหรับวันพรุ่งนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันตั้งแต่เอ่อรากของความคิด ไปจนถึงพิมพ์เขียวที่จับต้องได้เลยครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มที่ภาพแรกกันก่อนเลย ในสถานะคนหาเงินหรือ income earner สมการชีวิตของคนกลุ่มนี้จะค่อนข้างตรงไปตรงมา ก็คือเวลาบวกกับแรงงานเท่ากับเงิน
ใช่ครับ หยุดทำก็หยุดได้เงิน
ใช่ค่ะ ชีวิตการเงินนี่ผูกติดกับการลงแรงโดยตรงแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคำถามที่วนอยู่ในหัวทุกเช้าก็เลยเป็น วันนี้จะหาเงินจากไหน จะรับงานเพิ่มอีกดีไหม อะไรแบบนี้
อืม ในขณะที่คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราเรียกว่าคนออกแบบรายได้ หรือ income designer สมการของเขาจะต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ มันไม่ใช่แค่ทำงานวันนี้เพื่อเงินวันนี้ แต่มันคือทำงานวันนี้เพื่อสร้างเครื่องจักรทำเงินสำหรับวันพรุ่งนี้
อ๋อ
ใช่ครับ รายได้เขาเลยไม่ได้มาจากแรงงานที่ลงไปตรงๆอย่างเดียว แต่อาจจะมาจากระบบที่สร้างไว้ สินทรัพย์ดิจิทัล หรือแม้แต่ทีมงาน
เหมือนกับว่าคนแรกกำลังใช้ถังตักน้ำจากบ่อทุกวัน ซึ่งถ้าวันไหนป่วยก็ไม่มีน้ำใช้ ส่วนอีกคนกำลังใช้เวลาส่วนหนึ่งเพื่อสร้างท่อส่งน้ำมาที่บ้าน
ใช่เลย เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับ แล้วถ้าจะให้ลึกลงไปอีกนะ ความแตกต่างที่แท้จริงเลย มันอยู่ที่คำถามที่ขับเคลื่อนชีวิตครับ
คำถามที่ขับเคลื่อนชีวิต
ครับผม คนหาเงินจะถามคำถามเพื่อเอาตัวรอดรายวัน แต่คนออกแบบรายได้ เขาจะถามคำถามเพื่อสร้างอนาคต คำถามเขาเลยเปลี่ยนไปเป็น เราจะออกแบบระบบนิเวศรายได้ของเราให้มีหน้าตาเป็นยังไงดี หรืออีก ห้า ปีข้างหน้าจะมีสินทรัพย์อะไรทำงานแทนเราได้บ้าง เห็นไหมครับว่ามันเป็นคำถามคนละมิติกันเลย
พอฟังแบบนี้แล้วก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นเลยค่ะว่าทำไมการเป็นแค่คนหาเงินเก่ง ถึงอาจจะไม่พออีกต่อไปแล้วในโลกยุคนี้ ทั้งที่เขาก็ขยันมากๆเลยนะ แต่เหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งอะค่ะ วิ่งเร็วขึ้น เหนื่อยขึ้น แต่ทิวทัศน์รอบตัวไม่เคยเปลี่ยนเลย
ถูกต้องครับ เพราะโลกข้างนอกมันเปลี่ยนไปเยอะมาก ทั้งของที่แพงขึ้นทุกวัน เทคโนโลยี เอ ไอ ที่พร้อมจะเข้ามาทำงานบางอย่างแทนเราได้เสมอ การใช้โหมดเดิมๆ คือ ขยันให้มากขึ้น มันอาจจะช่วยให้เรารอดไปได้อีกปี สอง ปีนะ แต่มันไม่ได้ช่วยให้โครงสร้างชีวิตเรามั่นคงขึ้นเลย
แล้วอะไรคือความเสี่ยงที่น่ากลัวที่สุดคะ ของการติดอยู่ในโหมดคนหาเงินไปนานๆ
ผมเคยเจอเคสหนึ่ง เป็นเจ้าของร้านอาหารที่ทำอาหารอร่อยมาก ลูกค้าติดทั้งเมืองเลย แต่เขาคือระบบทั้งหมดของร้าน คือต้องอยู่คุมครัวเอง คิดสูตรเอง รับออเดอร์ใหญ่ ๆ เอง วันที่เขาป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลไปสองสัปดาห์ ร้านก็แทบจะต้องปิดไปเลย นั่นแหละครับ คือภาพสะท้อนของรายได้ที่ผูกกับตัวเราร้อยเปอร์เซ็นต์มันทั้งเปราะบางแล้วก็น่ากลัวมาก
โห ฟังแล้วขนลุกเลยค่ะ
ครับ การหาเงินเก่งแต่ไม่ออกแบบรายได้เนี่ย มันอาจทำให้เราติดอยู่ในวงจรนี้ไปอีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้าเลยนะ รายได้อาจจะเพิ่มขึ้น แต่ความเหนื่อยและความเสี่ยงก็เพิ่มเป็นเงาตามตัว
แปลว่าถึงเวลาแล้วที่เราต้องเริ่มปรับมุมมองใหม่ทั้งหมด จากการเป็นแค่ลูกจ้างของโชคชะตา มาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทชีวิตตัวเอง
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย คือการเปลี่ยนภาพในหัว จากการมองรายได้เป็นเส้นตรงที่ต้องเริ่มใหม่ทุกเดือน ไปสู่การมองเป็นโครงสร้างหรือสถาปัตยกรรม
เอ๊ะ แต่คำว่าโครงสร้างหรือการเป็น ซี อี โอ นี่ฟังดูเป็นเรื่องของคนทำธุรกิจใหญ่ ๆ หรือเปล่าคะสำหรับคนทำงานประจำหรือฟรีแลนซ์จะเอาแนวคิดนี้มาปรับใช้ได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมันเป็นเรื่องของมุมมองล้วนๆเลย ไม่ว่าเราจะทำงานอะไรนะ เราก็คือบริษัทครับ ลองมองว่ารายได้ต่อเดือนคือยอดขาย ทักษะของเราคือสินทรัพย์หลัก และสุขภาพของเราคือเครื่องจักรสำคัญ พอเราสวมหมวก ซี อี โอ เราจะไม่ได้คิดแค่ว่าเดือนนี้จะหายอดขายยังไง แต่จะเริ่มมองภาพรวมตั้งที่ว่าชัดขึ้น เราจะไม่ได้มองว่ามีรายได้แค่ก้อนเดียว แต่มองว่ามันคือท่อส่งน้ำหรือ streams หลาย ๆ ท่อที่ส่งเข้ามา
อ๋อ ท่อน้ำ
ใช่ครับ อย่างเช่น ท่อที่ หนึ่ง อาจจะเป็นงานประจำหรืองานฟรีแลนซ์หลักของเรา ท่อที่ สอง อาจจะเป็นสินค้าดิจิทัลเล็ก ๆ ที่เราสร้างไว้ ท่อที่ สาม อาจจะเป็นรายได้จากค่าเช่าหรือเงินปันผล พอเราวาดภาพออกมาเป็นท่อแบบนี้ เราจะวิเคราะห์ได้ทันทีเลยว่า ท่อไหนกำลังจะแห้ง ท่อไหนขยายได้ หรือเราควรจะไปขุดเจาะท่อใหม่ตรงไหนเพิ่ม
เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการซูมเอาออกมาดูแผนที่ทั้งหมด แทนที่จะมองแค่ถนนเส้นที่เรากำลังขับอยู่ ซึ่งนั่นก็นำมาสู่กลไกสำคัญเลยใช่ไหมคะ ที่จะเปลี่ยนจากแค่ความคิดไปสู่การลงมือทำจริง
ใช่ครับ เมื่อเรามีภาพในหัวที่ชัดเจนแล้ว กลไกที่จะขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงนี้ก็คือการเปลี่ยนสมการรายได้ของเราใหม่ทั้งหมดเลย
ถ้าเป็นสูตรคณิตศาสตร์นะคะ สูตรดั้งเดิมเลยก็คือ เวลาคูณแรงคูณทักษะเท่ากับรายได้
แต่สูตรของคนออกแบบรายได้จะมีตัวแปรเพิ่มเข้ามาเป็นตัวคูณที่ทรงพลังมากครับ คือ เวลา คูณระบบ คูณสินทรัพย์ แล้วค่อยคูณทักษะ เท่ากับรายได้
อืม มีคำว่าระบบกับสินทรัพย์โผล่ขึ้นมา
ใช่ครับ
ขยายความสองคำนี้หน่อยได้ไหมคะว่า ในชีวิตจริงหน้าตามันเป็นยังไง
ได้เลยครับ ระบบก็คือกลไกที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานซ้ำๆแทนเรา เช่น ระบบตอบแชทลูกค้าอัตโนมัติ ระบบออกใบแจ้งหนี้ หรือแม้แต่เทมเพลตอีเมลที่เราเขียนไว้ตอบคำถามที่ถูกถามบ่อยๆ ทุกอย่างที่ช่วยลดการใช้แรงของเราในงาน routine ถือเป็นระบบได้หมดครับ
แล้วสินทรัพย์ล่ะคะ
สินทรัพย์คือสิ่งที่เราใช้เวลาและทักษะสร้างมันขึ้นมา ครั้งเดียว แต่มันสามารถทำเงินให้เราได้หลายครั้ง โดยที่เราไม่ต้องลงแรงเท่าเดิมอีกต่อไป ลองนึกถึงพวกคอร์สออนไลน์ อีบุ๊กหรือเทมเพลตที่ขายกันดูสิครับ คนสร้างเขาใช้เวลาสร้างมันแค่ครั้งเดียวนะ แต่พอสร้างเสร็จมันก็ทำเงินให้เขาได้เรื่อยๆ โดยที่เขาแทบต้องทำอะไรเพิ่มเลย
โอ้โห พอมีตัวอย่างแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ เป้าหมายก็คือการใช้เวลาของเราในฐานะสถาปนิก เพื่อออกแบบสิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่ในฐานะกรรมกรที่ต้องลงแรงทุกครั้งเพื่อให้ได้เงิน
ถูกต้องที่สุดครับ และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูตรงๆเลยนะ ตอนนี้รายได้ของเราผูกติดอยู่กับตัวเราที่ต้อง active อยู่ตลอดเวลากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเราป่วยสักเดือนหนึ่งรายได้จะเหลือเท่าไหร่ ถ้าเราปิดมือถือไปเที่ยว เจ็ด วัน จะยังมีเงินเข้าบัญชีอยู่ไหม ถ้าคำตอบคือแทบไม่เหลือเลย นั่นแปลว่าสถานะของเราตอนนี้คือ ตัวเราเท่ากับรายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งเสี่ยงมากครับ
ฟังดูเป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากค่ะ แต่เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจจะรู้สึกว่า แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะ มันดูเป็นเรื่องใหญ่จังเลย เราพอจะมีพิมพ์เขียวหรือขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมให้เริ่มเดินตามได้เลยไหมคะ
มีแน่นอนครับ เราลองมาดู ห้า ขั้นตอนที่จะเปลี่ยนเราจากคนหาเงิน ไปเป็นนักออกแบบรายได้กัน
มาเลยค่ะ ก้าวแรกต้องทำอะไรก่อนคะ
ก้าวที่ หนึ่ง คือทำบัญชีรายได้ฉบับ ซี อี โอ ครับ ไม่ใช่แค่บันทึกรับจ่ายนะ แต่คือการวาดผังองค์กรรายได้ของตัวเองออกมาให้หมดเลย ว่าเงินมาจากไหนบ้าง กี่ช่องทาง ช่องทางไหนเหนื่อยสุด แต่ได้เงินน้อยสุด ช่องทางไหนผูกกับตัวเราเต็มๆ นี่คือการเปิดพิมพ์ขาวเพื่อวินิจฉัยสุขภาพของบริษัทเราในปัจจุบันครับ
พอเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วก้าวที่ สอง ก็คือเลือกหนึ่งช่องทางเพื่อสร้างให้เป็นสินทรัพย์ใช่ไหมคะ ซึ่งคิดว่านี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่ติดเลยนะ คือไม่รู้จะเอาทักษะของตัวเองมาทำเป็นอะไรดี
เป็นจุดที่ติดกันเยอะจริง ๆ ครับ วิธีที่ง่ายที่สุดคือลองถามตัวเองว่า มีปัญหาอะไรที่ลูกค้ามักจะจ้างเราไปแก้อยู่ซ้ำๆ หรือมีคำถามอะไรที่เราต้องคอยตอบอยู่ตลอดเวลา คำตอบของคำถามพวกนั้นล่ะครับ คือวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างสินทรัพย์ชิ้นแรก อย่างถ้าเป็นนักออกแบบกราฟิกที่ต้องคอยออกแบบ Presentation ให้ลูกค้าบ่อยๆ ก็อาจจะสร้าง Template Presentation สำเร็จรูปขึ้นมาขายได้ นี่คือการเปลี่ยนบริการให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ พอเราเริ่มมีสินทรัพย์ชิ้นแรกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นคอร์สหรืออีบุ๊กมันคงยังทำงานเองได้ได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือก้าวที่ สาม ใส่ระบบเล็กๆ เข้าไปในงานที่เราทำอยู่แล้ว ไม่ต้องเริ่มจากอะไรที่ซับซ้อนเลยนะ อาจจะแค่การใช้ Google Form รับ brief งานแทนการคุยแชทไปมา การตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติในเพจ หรือการทำหน้า เอฟ เอ คิว ง่ายๆ บนเว็บไซต์เพื่อลดคำถามที่ต้องตอบซ้ำๆ หัวใจของขั้นตอนนี้คือการซื้อเวลาของตัวเองกลับคืนมาทีละนิด เพื่อเอาไปใช้กับงานที่สำคัญกว่าอย่างการออกแบบ
พอมีทั้งสินทรัพย์และระบบเล็กๆ แล้ว ก็มาถึงก้าวที่ สี่ ยิ่งใหญ่จังเลยค่ะสำหรับคนเพิ่งเริ่ม มันต้องใช้เงินลงทุนเยอะไหมคะ หรือต้องเก่งเทคโนโลยีขนาดไหน
จริง ๆ แล้วมันเล็กกว่าที่เราคิดมากครับ เครื่องจักรในที่นี้อาจจะเป็นแค่การเอาอีบุ๊กที่เราสร้างในก้าวที่ สอง ไปวางขายบนแพลตฟอร์มอย่าง Gumroad ที่จัดการเรื่องการจ่ายเงินและส่งไฟล์ให้เราอัตโนมัติ หรืออาจจะเป็นคอร์สวิดีโอสั้น ๆ ที่เราอัดไว้ แล้วใช้ระบบง่าย ๆ อย่าง Facebook Group ในการส่งบทเรียน ทั้งหมดนี้แทบไม่ต้องใช้เงินลงทุนเลยครับ หัวใจสำคัญคือ มันต้องเป็นชุดกลไกที่ทำเงินได้โดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มยืนยันทุกครั้งที่มีคนซื้อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันคือการประกอบร่างสินทรัพย์กับระบบเข้าด้วยกันนั่นเอง และก้าวสุดท้ายซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย
ก้าวที่ ห้า คือการทบทวนทุกๆ เก้าสิบ วันครับ นี่คือการประชุมบอร์ดผู้บริหารของบริษัทเรา เราต้องคอยถามตัวเองทุก สาม เดือนว่า สัดส่วนรายได้ที่ไม่ต้องใช้แรงเราโดยตรง มันเพิ่มขึ้นไหม เรามีสินทรัพย์ใหม่ๆ เพิ่มเข้ามาบ้างหรือเปล่า ระบบได้ทำงานแทนเรามากขึ้นหรือไม่ การทบทวนนี้จะทำให้เรารู้ว่าเรากำลังเดินไปข้างหน้า หรือแค่ย่ำอยู่กับที่ครับ
เป็น ห้า ขั้นตอนที่ชัดเจนและทำตามได้จริงมาก ๆ ค่ะ แต่ก็เชื่อว่าระหว่างทางที่จะเริ่มลงมือทำเนี่ย มันต้องมีเสียงในหัว หรือความกลัวผุดขึ้นมาแน่นอน อย่างเช่น ถ้าทำคอร์สไปแล้วไม่มีคนซื้อล่ะ ถ้าเสียเวลาสร้างระบบไปเปล่าๆ จะทำยังไง
เป็นเรื่องปกติมากครับ ที่จะมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้น แต่สิ่งที่อยากให้ตระหนักก็คือ การไม่ทำอะไรเลย และใช้ชีวิตแบบเดิมไปเรื่อยๆ มันก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน และอาจจะเสี่ยงกว่าด้วยซ้ำไป แค่เราอาจจะไม่เคยหยุดมองมันในฐานะความเสี่ยงเท่านั้นเอง
เสี่ยงในแง่ไหนบ้างคะ
ก็เสี่ยงที่วันหนึ่งสุขภาพเราอาจจะพังลง จนทำงานไม่ได้แล้วรายได้ก็หยุดชะงักไปเลย เสี่ยงที่ตลาดเปลี่ยนไป แล้วทักษะเดิมของเราไม่เป็นที่ต้องการอีกต่อไป หรือเสี่ยงที่เราจะตื่นขึ้นมาในอีก สิบ ปีข้างหน้า แล้วพบว่าเราไม่มีทรัพย์สินอะไรที่ทำงานแทนเราได้เลย มีแค่แรงที่โรยราลงทุกวัน
ฟังแบบนี้แล้วการไม่ทำอะไรเลย อาจจะเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุดจริง ๆ นะคะ
ถูกต้องครับ คนที่คิดแบบนักออกแบบรายได้จะรู้ดีว่า การลงมือสร้างสินทรัพย์หรือระบบอาจจะล้มเหลวในบางครั้ง แต่มันคือการเรียนรู้ มันคือการสร้างโครงสร้างที่ทำให้ชีวิตเราแข็งแรงขึ้นในระยะยาว แต่การไม่สร้างอะไรเลยต่างหาก คือการรอให้ความเสี่ยงที่ควบคุมไม่ได้มาถึงตัวเราในสักวันหนึ่ง
เป็นมุมมองที่เปลี่ยนความคิดไปเลยนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะสรุปด้วยภาพเปรียบเทียบนี้ค่ะ ลองมองชีวิตการเงินของเราเหมือนกับบ้านหลังหนึ่ง ที่ผ่านมาเราหลายคนอาจจะเป็นแค่ผู้อยู่อาศัยในบ้านที่คนอื่นสร้างกฎเกณฑ์ไว้ให้ แต่จากนี้ไปเราต้องลุกขึ้นมาเป็นสถาปนิกที่ออกแบบบ้านหลังนี้ด้วยตัวเองค่ะ
ครับ เป็นสถาปนิกที่ลงมือเลือกทำเล วางผังของบ้าน สร้างห้องสำหรับเก็บทรัพย์สิน และติดตั้งระบบอัตโนมัติต่างๆ เพื่อให้บ้านหลังนี้มั่นคง และทำงานได้ด้วยตัวมันเอง เราไม่ได้เป็นแค่คนอยู่ในบ้านที่รอวันให้บ้านทรุดอีกต่อไป แต่เราเป็นคนออกแบบบ้านที่ชื่อว่าระบบนิเวศรายได้ของเราเอง
การเปลี่ยนแปลงนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะคะ แต่ถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้ ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ สร้างทีละอย่าง เชื่อว่าในอีก สามถึงห้า ปีข้างหน้า เราจะมองย้อนกลับมาแล้วขอบคุณตัวเองค่ะ
ขอบคุณที่วันนั้นเราเลิกตั้งคำถามแค่ว่าวันนี้จะหาเงินยังไง แล้วเริ่มตั้งคำถามใหม่ที่ทรงพลังกว่าว่า วันนี้จะออกแบบโครงสร้างรายได้ของตัวเองยังไง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพที่แท้จริงครับ
ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ และอยากพัฒนาความคิดเพื่อเปลี่ยนชีวิต กดติดตามช่อง ThinkerPath Podcast ไว้เลย เพราะเราจะกลับมาพร้อมแนวคิดดีๆ แบบนี้ทุกวัน แล้วเจอกันในตอนต่อไป